แล้ววันนี้ก็เร่งรัดในเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องภัยแล้ง สิ่งที่น้ำน้อยเนี่ยวันนี้ผมก็ให้ไปทบทวนดูที่ว่าสิ่งที่เราทำมาเกี่ยวเรื่องแหล่งกักเก็บน้ำนี่มันเพิ่มไหมเพิ่มมาเท่าไหร่
ฝายตัวที่จะผันน้ำมาทางคลองอันเนี้ยตั้งแต่เริ่มทำมา 20 ปียังไม่เคยได้ประโยชน์เลยพอทำปั๊บน้ำก็เกิดรั่ว
เกือบ 20 ปีแล้วสำหรับแนวทางการกระจายอำนาจและการจัดการแหล่งน้ำขนาดเล็กจากกรมชลประทานโดยโอนไปยังท้องถิ่นตามพรบกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจเมื่อปี 2542 แต่คล้อยหลังไม่นานนะคะแหล่งน้ำเหล่านี้ก็ชำรุดใช้งานไม่ได้แม้จะเป็นแนวคิดที่ดีแต่พอถ่ายโอนไปแล้วกลับพบว่าท้องถิ่นมีข้อจำกัดทั้งเรื่องของงบประมาณและศักยภาพดิฉันจะพาคุณผู้ชมลงไปดูพื้นที่ปัญหาที่เกิดขึ้นกันค่ะ จุดนี้คือฝายคลองห้วยยางในพื้นที่หมู่ที่ 11 ตำบลบางบุตร อำเภอบ้านค่าย จังหวัดระยอง ซึ่งกรมชลประทานก่อสร้างเมื่อปีงบประมาณ 2538 จุน้ำได้ 64,100 ลูกบาศก์เมตร ประธานประชาคมในพื้นที่บอกด้วยว่าหลังก่อสร้างเสร็จเมื่อกว่า 20 ปีก่อน ก็ใช้งานได้เพียง 4-5 ปี และไม่มีการซ่อมแซมมาจนถึงปัจจุบัน ถ้าฝนตกจะมีน้ำไหลทะลักออกมาจากรอยแตกชำรุด ขณะที่พื้นที่ด้านล่างของฝายก็มีรอยรั่วซึมทำให้น้ำฝนที่ตกลงมาแห้งขอดภายใน 1-2 วัน เกษตรกรในตำบลบางบุตรและตำบลหนองบัวกว่าพันครอบครัวไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้
ฝายที่พวกเราเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ เป็นฝายกักเก็บน้ำขนาดใหญ่นะครับ แต่ปัจจุบันนั้น มันใช้ประโยชน์ไม่ได้นะฮะก็จะรั่วจนหมดนะครับ
ส่วนผสมผสานกว่า 30 ไร่ของครอบครัวคุณสังวานทองทรายแห่งนี้อยู่ห่างจากฝายห้วยยางเพียง 150 เมตร และมีพื้นที่บางส่วนที่รัฐขอเวนคืนเพื่อทำคลองสาขาเชื่อมกับฝายห้วยยางหวังให้น้ำในฝายมาช่วยหล่อเลี้ยงพืชผลทางการเกษตรตั้งแต่การก่อสร้างเมื่อกว่า 20 ปีก่อน แต่เมื่อฝายชำรุดเขาไม่มีโอกาสได้ใช้น้ำจากฝายอีกเลยจึงตัดสินใจขุดบ่อบาดาลเสริม 2 บ่อเพื่อนำมาใช้ในพื้นที่เกษตรแทนและปีนี้จำเป็นต้องลงทุนขุดบ่อบาดาลเพิ่มอีก 1 บ่อในราคา 180,000 บาทจากปัญหาภัยแล้งที่ต่อเนื่องกันมาหลายปี
จาก ที่ว่าชาวบ้านก็ให้เวนคืนไปแล้วได้ขุดฝายแล้วขุดลอกคลองมาเขาไม่ได้ประโยชน์อะไรตรงนี้เลยเพราะฝายที่ทำไปงบประมาณก็ตั้งหลายสิบล้าน ยังไม่เคยมีประโยชน์เลยตั้งแต่เริ่มทำมา 20 กว่าปี
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางบุตรกล่าวว่าขณะนี้มีอ่างเก็บน้ำและฝายชะลอน้ำที่มีการถ่ายโอนให้อปท.ประมาณ 17 แห่งซึ่งหลายแห่งชำรุดหากซ่อมแซมต้องใช้งบประมาณมากกว่า 1 ล้านบาทและต้องอาศัยวิศวกรที่มีความชำนาญแต่งบประมาณของอบต.ในแต่ละปีมีจำกัด
อย่างสมมุติว่าฝายก่อสร้างตัวหนึ่งประมาณสัก4 ล้านสมมุตินะฮะเราขอจากหน่วยงานอื่นมาเนี่ยเราจะซ่อมแซมเนี่ย ก็ต้องใช้งบประมาณในประมาณล้านกว่าบาทแล้วนะครับอันนี้แล้วประเด็นที่2เรื่องบุคลากรนะครับเราก็ต้องประสานขอบุคลากรเป็นวิศวกรที่จะเซ็นรับรองแบบงานที่จะแก้ไขนะครับซึ่งอันเนี้ย เป็นวิศวกรเฉพาะทางนะครับซึ่งทางท้องถิ่นเราเนี่ยยังไม่มี
การถ่ายโอนแหล่งน้ำขนาดเล็กเพื่อให้องค์กรท้องถิ่นดูแลเป็นหนึ่งในแผนการกระจายอำนาจ แต่ยังมีช่องว่างบางส่วนที่ทำให้เกิดปัญหา จึงมีแนวคิดจากหลายฝ่ายว่าอาจจะถึงเวลาแล้วที่จะต้องปรับแก้ โดยเฉพาะกฎหมายบางส่วนที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะช่วยทำให้การบริหารจัดการน้ำมีประสิทธิภาพมากขึ้น แม้จะได้รับสิทธิ์ในการจัดการแหล่งน้ำขนาดเล็กในพื้นที่ของตัวเองเพื่อความคล่องตัว แต่ก็มีข้อจำกัดไม่น้อยนะคะ ถ้ามาดูงบประมาณของแต่ละปีของอบต. อย่างองค์การบริหารส่วนตำบลบางบุตรงบประมาณต่อปีอยู่ที่ 85 ล้านบาท โดยเฉพาะงบโครงสร้างพื้นฐานนะคะ จะอยู่ที่ประมาณนะคะ 15-20 ล้านนะคะ ต่อปีต้องรับผิดชอบ 12 หมู่บ้านนะคะ ดูแลในเรื่องของถนนนะคะ กว่า100เส้นทาง รวมถึงไฟฟ้านะคะ ก็อยู่ประมาณอยู่ที่ 100 จุดค่ะ ส่วนประปาและที่อื่นๆเฉลี่ยแต่ละหมู่บ้านนะคะ ก็จะอยู่ที่ 1 ล้านบาท ถ้าต้องใช้เพื่อซ่อมแซมแหล่งน้ำอย่างฝายห้วยยาง จะต้องใช้งบประมาณมากกว่า 1 ล้านบาท หากจัดการไม่ดี อาจกระทบกับงานด้านสาธารณูปโภค ซึ่งกระทบกับคนหมู่มากอีกด้วยค่ะจากข้อมูลของกรมชลประทานโครงการชลประทานขนาดเล็กทั่วประเทศนะคะ วันนี้มีมากถึง 24,033 โครงการค่ะ โดยมีการถ่ายโอนให้อปท.ไปแล้วนะคะ อยู่ที่ 19,825 โครงการค่ะ ถ้าแยกเฉพาะนะคะที่เป็นแหล่งน้ำขนาดเล็กนะคะ หรืออ่างเก็บน้ำมีอยู่ประมาณ 4,000 แห่งถ้าซ่อมแซมให้ใช้งานได้ดีนะคะ ถ้าเฉลี่ยความจุอยู่ที่ประมาณ 500,000 ลูกบาศก์เมตรนะคะ ก็จะสามารถเก็บน้ำได้มากถึง 2,000 ล้านลูกบาศก์เมตรนะคะ เป็นจำนวนที่มากเลยทีเดียว เทียบง่ายๆแบบนี้ค่ะ ถ้าเกษตรกรทำนา1ไร่ก็จะใช้น้ำ 1,200 ลูกบาศก์เมตรต่อไร่ใน1รอบการทำนานะคะ น้ำใน 2,000 ล้านนี้นะคะ ก็ถือว่าสามารถปลูกข้าวได้มากถึง1,600,000 ไร่ ซึ่งประโยชน์ที่จะได้นะคะ ก็คือเกษตรกรนั้นก็จะสามารถมีน้ำไปกระจายในชุมชนอย่างทั่วถึง ขณะที่นักวิชาการด้านน้ำมองด้วยว่าหากแก้ปัญหานี้นอกจากปรับกฎหมายให้เอื้อต่อการทำงานของอปท.แล้ว ยังเป็นบทเรียนสำคัญของการกระจายอำนาจที่ต้องกระจายองค์ความรู้ งบประมาณ และอำนาจการจัดการไปพร้อมกัน รวมถึงการกระจายอำนาจนะคะ ถึงจะเกิดขึ้นได้จริงนั่นเองค่ะ
งานแหล่งน้ำต้องบอกเลยว่าเป็นงานที่ใช้ความเชี่ยวชาญแล้วก็ความรู้เฉพาะด้านทีเดียวนะคะ ในเมื่อถ่ายโอนงานไปแต่ไม่มีคนไปด้วย มันก็จะเกิดปัญหาว่าแล้วจะขับเคลื่อนกันยังไง งานในการซ่อมบำรุง อันนี้คืองานของเดิมที่ถ่ายโอนไปแล้ว เรามีการหารือกันในที่ประชุมของสทนช.แล้วก็กองอำนวยการน้ำชาติมาตลอดว่าเราขาดแคลนในเรื่องของข้อมูล
นี่ต้องถือว่าเป็นความพยายามในการจัดการปัญหาการกระจายอำนาจนะคะ ขณะที่คณะกรรมาธิการบริหารจัดการน้ำทั้งระบบก็ยอมรับด้วยว่าการปรับแก้กฎหมายหรือระเบียบเพื่อขจัดปัญหาเรื่องงบประมาณเร็วที่สุด น่าจะมีผลในปีงบประมาณ 2565 ซึ่งก็อาจจะสามารถบรรเทาสถานการณ์ภัยแล้งไปได้บ้างค่ะ